สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมีคนถามกันมาว่า Set up การขุดเหรียญ Sero ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องขุด test ไว้เป็น สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ใบหนึ่ง Sero อ่าอ่าเป็นผมจะใช้ keyword ว่า สามศูนย์หกศูนย์ แอล เอช อาร์ Sero
ทีเนี้ยค่ะเราก็ไปดูองค์ประกอบโดยรถค่ะ
อ่า รู้สึกว่ามันจะบอกไว้ใน What to Mine อ่ะ
ว่ามันตรงกับโครงการที่
นี่ครับ What to Mine ก็เข้าเว็บนี้นะครับ What to Mine อ่ะ
ก็คือพญานาค
Sero Sero มันจะใช้ชื่ออัลกอริทึมว่า BlockPow ครับ เขาบอกว่าจะวิ่งที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ใช้กำลังไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ และทีนี้ผมไม่รู้ว่าเว็บเนี่ยแม่งเชื่อเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ ค่าไฟแล้วมันบอกว่าตีเป็นดอลลาร์นะฮะ ไม่รู้ว่า สี่บาทห้าสิบตังค์กี่ดอลลาร์นะครับ เอาตีว่า หนึ่งป่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะ
ค่ะแล้วตำรวจไม่รู้ว่า
หนึ่งจุดหนึ่ง
ทุกคนก็บอก
หนึ่งจุดหนึ่ง BlockPow อันนี้เป็น สามศูนย์หกศูนย์ แอล อาร์ ที่ test อยู่นะครับ Ethereum มาที่หนึ่งอยู่แล้ว Cortex Cortex นี่ไม่รู้ว่าต้องใช้กระเป๋าอะไรอีกนะฮะ แม่งหลายกระเป๋าเหลือเกิน อี อาร์ จี Ergo นะครับ อัลกอริทึม อัน Autolykos Autolykos etc แต่ทีนี้คนถาม Sero มานะนี่ Sero ก็คืออัลกอริทึม BlockPow นะครับเนี่ยดำๆเนี่ย Sero ผมดูดิ Sero Coin มาดูโลโลโก้กันนะนี่ไง Sero Coin นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ตัว Sero Coin หรืออัลกอริทึม BlockPow เนี่ย จะได้อยู่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ดอลลาร์สหรัฐ สามสิบสาม บาท เดือนหนึ่งก็พันหนึ่ง ตีว่าพันหนึ่งต่อใบ หกใบก็หกพัน แต่ทีนี้ไฟอ่ะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ผมคำนวณไฟผิดเนาะ ต้องเป็นตีเป็นไทยไปตีเอาเองนะฮะ มันงงกับค่าไฟว่าจะยังไงนะครับ ซึ่งมันติดลบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันการันตีไว้ว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แต่แม่งไม่บอก ไม่บอก โอ ซี เลย การ การเซตก็หนึ่งเลย เราต้องไปสมัครเว็บ gate dot io เนี่ยฮะ อ่ะ gate dot io ผมมีไว้อยู่แล้ว ผมก็สแกนได้เลยนะครับ gate dot io นะฮะ ผมก็จะเอาสแกนเลยเข้าระบบง่ายๆ
อ่า ผมก็เล่าให้ฟังนะว่าเธอก็จอดอยู่ดีก็เสียงเขาก็ปืนคุยกันปืนปลอม ฝรั่งคนนี้เขาไม่ยอมก็เลยวิ่งไปวิ่งไปต่อย
นี่ทำไมสแกนไม่ได้
จักรยานยนต์ไปด้วยนะครับ โอ้โหก็ขี่ไปตำรวจตามไปก็ได้เบาะแสว่าประชาชนเนี่ย เอา
สแกนไม่ได้นะครับ ผมใช้แท็บเล็ตสแกน
ของรถจักรยานยนต์ที่ขี่มา
ไม่เป็นไร
จะต้องการ
นี่เลย
ตรงนี้ครับกับชาวบ้านของ
ใช้ Google Authent เอา อ๋อ มันส่งไปที่เมล ผมน่าจะยังไม่ได้เปิด Google Authent นะครับ
ปืนหมดเลยก็มีรถคันที่ไปจอดตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ อยู่กับประชาชนมีหกคนนะฮะผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
แป๊บหนึ่ง
เชื่อว่ายังหลบ
ห้าสี่หกหนึ่งสี่ศูนย์ ห้าสี่หกหนึ่งสี่ศูนย์ โอเค ทีนี้เอาเลขกระเป๋าตรงไหน นี่ครับ
ไปเห็นนะครับ
กระเป๋าของฉัน หน้ารวมบัญชี
ข่าวของเราไปที่บ้านคำเจริญในพื้นที่หมู่สิบตำบลหัวนา
ฉันเข้าใจแล้ว
จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นบ้านของประชาชน
ไทย
ที่มาถึงปิดเงียบเลยนะไม่เจอใคร นะพ่อกับแม่พนักงานคนนี้ชาวบ้านก็สงสัยตำรวจ
อ่า ล็อกอินเลยก็ได้ ผมไม่ได้เปิด
ว่าโต้กำลังตัวมาเพิ่มนะ
เปิด ทู เอฟ เอ ก็เอามือถือ เอา ทู เอฟ เอ ในมือถือมาสแกนนะครับ
โรงแรมจุดเกิดเหตุเราลงพื้นที่ไปนะครับที่เจอกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ตอนที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะครับต่อสู้ขัดขืนในการหลบหนีกันนะฮะ ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ขี่จักรยานยนต์มาพื้นที่เพื่อมาส่งอาหารในซอยการไฟฟ้า
อ่า
ตอนที่จอดรถรออยู่นะครับมีรถกระบะสีขาวขับมาจอดในพื้นที่
อ๋อ ต้องมีรหัสที่เมลอีก
ตำรวจก็
หลายขั้นตอนจังเลยอ่ะ
สองคน แล้วใช้ปืนยิงสกัด รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว
ห้าสี่หกหนึ่งสี่ศูนย์
ตามภาพนี้เลย ตอนที่คนขับรถเนี่ยจะถอยหลังแล้วเร่งเครื่องพุ่งชนตำรวจ แล้วขับขี่มุ่งตรงไปทางปากซอย เลี้ยวขวามุ่งหน้าออกสู่ถนน
วันนี้น่าจะส่งใหม่ โอเค
คนร้ายถอยมายาวมา
ห้าแปดสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง
ตรงนี้
โอเค เปิดแล้วเรียบร้อย ทีนี้ครับ เอ่อ เราจะฝากเหรียญยังไง เราก็ต้องเอ่อรู้สึกว่า เติมเงินนะ อะไรอีกเนี่ย โอเค ทีเนี้ยแม่ง คือจะเอาเลขกระเป๋ามาเนี่ย <coughs> ในในเนี้ย แม่งเสือกไม่ได้ไง คือแม่งให้ยืนยันตัวตนอะไรของมันก็ไม่รู้ แต่ทีเนี้ยในมือถือซึ่งเอาเลขกระเป๋าออกมาได้นะครับ แต่ในคอมเนี่ยแม่งไม่ได้ คือเหมือนต้องยืนยันตัวตน ปวดหัวมากเลย โอเค แต่ว่าผมดึง เลขกระเป๋าของมือถือมา ในมือถือมาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเลขกระเป๋าแบบไหน อ่าโอเค อ่ะ อันนี้สมมติว่าผมเข้าแอปในมือถือเนาะ เป็น gate dot io นี่แหละ คือมันเข้าไปดูดได้เลย ดึงเลขกระเป๋าได้เลย แต่ทำไม ในเนี่ย ใน gate dot io เนี่ย ต้อง อะไรก็ไม่รู้ รหัสผ่านเงินทุนอีก ยุ่งยาก ผมก็นี่เลย เข้าทางมือถือ การการฝากเหรียญเข้าคือ deposit นะครับ ไปที่ wallet แล้วก็ deposit นะฮะ อ่า deposit address เนี่ย เราต้องเอาเป็นนี่นะครับ zero นะฮะ บี เอส ซี บี พี ยี่สิบ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ไม่ได้นะฮะ เหรียญก็เลือก zero ให้ตรงนะครับ ก๊อปออกมาแล้วจะได้เลขยาวๆแบบเนี้ย ก็ copy ไปนะฮะ copy ไปปุ๊บเนี่ย ไปสร้างใน flight sheet ครับ ไปไปที่ฟาร์มกัน แล้วก็ flight sheet ครับ อ่ะ แล้วก็ เหรียญล่ะ zero wallet มีเลยเห็นไหม ก็ add wallet ครับ ใส่กระเป๋า เอ้ย ใส่ไอเนี่ยยาวๆเมื่อกี้ ที่เราก๊อปมานะ ก็ใส่ไปนะฮะ name wallet ก็พิมพ์ไปเลย ซอสไม่ต้อง แล้วก็ create ครับ มันก็สร้างเลขกระเป๋ามา ผมสร้างไว้แล้ว นี่เห็นไหม sero gate dot io นะฮะ pool sero pool ครับ เลือกทั้งหมดครับ apply miner เนี่ย เอ็น บี miner ก็ใช้ได้นะครับ เอส อาร์ บี ก็ใช้ได้ T-Rex ไม่รู้ได้ไหม แต่ว่า เอ็น บี ได้แน่นอน แล้วก็พิมพ์ name ครับ กด create เลย แต่ว่าผมสร้างไว้อยู่แล้วนะฮะ เห็นไหม zero zero gate dot io zero pool นะฮะ ทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาทำการยิงจรวดกันนะครับ เดี๋ยวผมยิงจรวดแล้ว เข้าไปที่ฟาร์มเราก่อน Big test อ่า ผมยิงจรวด เหรียญ zero เอ็น บี miner apply โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าคำสั่ง remote access กันหน่อย หน้าตาการขุด zero มันจะวิ่งแบบไหนนะครับ
นะคะผู้ก่อเหตุนะคะที่รถจักรยานยนต์ขับจนกว่าอยู่ริมถนน ผู้ก่อเหตุวิ่งข้ามถนนไปริมคลอง คือนายสมเกียรตินะคะ
Remote Access ก็เหมือนเอ่อเราดูไว้
ก่อเหตุก็วิ่ง
ว่า
ไปริมคลอง
มันวิ่งแบบไหนเหมือนเราต่อจอครับ
ไปจอดอยู่ตรงซุ้มลงคลอง มีรถจักรยานยนต์มารับ พาขึ้นซ้อนท้าย นี่ค่ะ คันนี้มันเห็นแค่ว่าเอาอาวุธปืนยิงตรงคลองจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่
อ่ะขึ้นมาแล้ว อ่า
ยิงเสร็จอะเอายิง
refresh ดีว่ามันขุดหรือยังนะครับ
ไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่ทีมข่าวของเราได้มาเนี่ย
อ่ากำลังขุด
ภาพในจังหวัด
เขาบอกกินไฟเท่าไหร่นะ
ทีนี้ค่ะก็คนที่มารับ
ร้อยสี่สิบวัตต์
ก็น่าจะเป็น
การ โอ ซี ไม่บอก
ภรรยาและลูกชายนะคะ
ร้อยสี่สิบ แฟนแปดสิบอ่ะ โอเค ไปดู shell มันไม่ขึ้นอะไรพิมพ์คำว่า miner ครับ โอเค นี่ฮะ หน้าขุด
คือยังไม่เจอปืนด้วยค่ะแต่น่าจะเป็นลักษณะว่าเอาปืนไปทิ้งตำรวจก็เลยใช้เครื่องตรวจ
ยี่สิบมาแล้ว
อาวุธปืนของกลางในคลองก็ยังไม่เจอก็ต้องนำตัวนายสมเกียรติผู้เป็นพ่อและเป็นผู้ก่อเหตุนี้นะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านนายสมเกียรติก็บอกว่า
เคลมไว้ว่าเท่าไหร่
ลูกชายและลูกสาว
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเอ้ย
เลิกกันไป
พอได้นะ
แล้วแต่เขาก็ยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับฝั่ง
ยี่สิบจุดห้าเจ็ด
เคยมีเรื่องชกต่อย
เนี่ยกินไฟเท่านี้เลยผมล็อกไว้ร้อยสี่สิบ
ว่ามีบุกเข้ามาจริงๆอ่ะแล้วก็อ้างว่าป้องกันตัวป้องกันลูกๆเขาด้วย
ถ้าเกิดผม โอ ซี ล่ะ เมม
เดี๋ยวสอบปากคำทุกคนตัวนายสมเกียรติ
Popular โอ ซี เหรียญ Sero มันจะมีไหมอ่ะ ก็มีเหมือนกันนะ
นะคะแต่ต้องไปดูว่า
Sero สามศูนย์หกศูนย์โอเค
ก็สู้คดี
สองพันหนึ่งคอพันสี่ห้าสิบ อู้ล็อกไฟไปร้อยเจ็ดห้าเนี่ย
เรื่องต่อนะเรื่องของ
ไม่ค่อยมีคนขุดนะดูดิ เพราะเปอร์เซ็นต์นี้น้อยมากเลย
ที่เอาเขามาเป็น
ผมดันไฟดันไปสัก สองพันหนึ่งสิ เมม สองพันแล้วกัน
ให้ ได้อยู่ แล้วใครฝากให้จิวเวลรี่นี่จิวเวลรี่นี่เช็คตำรวจ ที่
อ่ะ
ทำเรื่องของมารับรองแขก
รอสักครู่ ยี่สิบจุดห้าแปด ก็ไม่น่าเกลียด แต่ยี่สิบเอ็ดก็ดีนะครับ แต่รายรายรับเนี่ยมันยังไม่ไม่ค่อยคงที่
ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า เป็นคนไปจ่ายเงินซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาตรี
โอ้นี่นะครับ เพิ่มเมมพอละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ ผมว่ารู้สึกพอใจแล้วครับ แต่ทีเนี้ย การตัดจ่ายของ Sero เนี่ย เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้เว็บเกี่ยวกับดูการตัดจ่าย pool fee อะไรพวกเนี้ย เห็นไหม มี Network Difficulty ด้วย มีบอกทุกอย่างนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง Estimate Daily Revenue หนึ่ง Megahash เท่ากับเท่านี้ zero นะครับ อันนี้น่าจะวัดที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ Pool Hash Rate วิ่งเท่านี้เอง คนขุดไม่เยอะนะครับ ละเขาบอกว่าให้เอาอันนี้มา enter your select เอ้ย your your sero address เอาเลขกระเป๋ามาใส่ โอเค เดี๋ยวเลขกระเป๋ามาใส่แล้ววัดดูโอ้ยตอนนี้วิ่งวิ่งแรงกว่าที่เคมอีก ผมได้ ยี่สิบสามจุดยี่หกเนี่ย แต่ไม่รู้รายได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ผมได้เลขกระเป๋ามาแล้ว วาง look up อ๋อ นี่ไง แต่ hash rate เนี่ย delay นะครับ เห็นไหม rig test ตรงกับ Hive โอ เอส ของผม เห็นไหม แต่ hash rate ยังไม่มา
เขาเป็นลูกค้าด้วยกัน ตามไป
rig นี้ผมปิดไว้อยู่ แล้วก็ payout มันมีบอก payout ด้วยเห็นไหมโอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะฮะ แต่ตอนแรกก็งงๆ พอสมควรว่าจะไปเอาฝากเข้าที่ไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าพอมันขุดไปแล้วเนี่ย มันจะสะสมเข้ามาใน gate dot no เนี่ยปุ๊บ เห็นไหมฮะ เข้า gate dot no ปั๊บเนี่ย แล้วเราน่าจะต้องไป เขาเรียกว่า ไปเปลี่ยนเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที อะไรอย่างนี้ แล้วก็โยกออกมา chain ไทยหรือว่า Binance พี ทู พี ก็ได้นะนะ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ จบลงไปกับการ Set up Flight Sheet ขุดเหรียญ Sero แล้วก็การเซตกระเป๋าเงินครับ ไม่ยากครับ มีคำถามก็ติดต่อมาได้นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ